สวัสดีครับ พบกับผมครูบรรพต ทวีวงศ์กับโปรแกรม Scratch วันนี้เราก็จะมาพูดต่อจากคราวที่แล้วในการทำนาฬิกาเราที่เราบันทึกงานไว้ เราก็จะมาเริ่มงานกันโดยที่เราไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่เปิดนะครับ แล้วเราก็หาชื่องานเรานะครับ ที่เราบันทึกไว้นั่นเองนะครับคราวที่แล้วเราบันทึกว่านาฬิกานะครับ เราก็เลือกที่ชื่องานเรานะครับ จากนั้นก็กดตกลงอ่าเราก็จะได้เปิดงานเราขึ้นมาทำต่อนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำในส่วนของเข็มยาว เข็มสั้น แล้วก็หมุดตรงกลางนะครับ รวมถึงการใส่คำสั่งให้กับนาฬิกาของเรานะครับ เราก็มาเริ่มกันเลย ไปที่ดาวดวงแรกนะครับ จากนั้นเราก็จะไปที่สี่เหลี่ยมนะครับ เราจะมาทำเข็มแบบง่ายๆเลยนะครับเลือกสี่เหลี่ยม จากนั้นเราก็ลากวาดเป็นเข็มนาฬิกานะครับ เข็มยาวก็จะลากยาวนิดนึงนะครับได้ตามที่เราต้องการแล้วเราก็ปล่อยนะครับ ตกแต่งเล็กน้อย เจาะตรงกลางสักนิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะให้ได้ออกมาที่ในลักษณะนี้นะครับ เจาะตรงกลางนิดนึง เพื่อไม่ให้เข็มเราดูทื่อเกินไปนะครับจากนั้นเราก็เทสีลงตรงกลางเลยนะครับปั๊บลงไปนะครับ ทีนี้พอเราเทสีเสร็จแล้ว เราก็จะมาตั้งค่าจุดหมุนให้กับเข็มนาฬิกาเรานะครับ โดยไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ตั้งค่าชุดคลิกลงไป เสร็จแล้วก็จะมีเส้นกากบาทขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราก็เลื่อนเลื่อนเส้นนี้ลงมาข้างล่างของเข็มนาฬิกาเรานะครับอ่าแบบนี้ เราก็กดตกลงได้เลยนะครับปั๊บนี่เข็มนาฬิกาเราก็จะมาอยู่ตรงนี้จัดวางให้มันเรียบร้อย เราก็ทำการเปลี่ยนชื่อตัวละครนะครับ เพื่อที่เราจะง่ายในการใส่คำสั่งนั่นเองคลิกลงไป เปลี่ยนเป็นเข็มยาวนะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกตัวนี้นะครับ เครื่องมือทำซ้ำ คลิกลงไป แล้วเอามาคลิกที่ตัวละครเข็มของเรา ปั๊บ เราก็จะได้ตัวละครออกมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนชื่อเหมือนเดิม แต่ตัวนี้จะเป็นเข็มสั้นครับ คลิกลงไปแล้วก็ พิมพ์เข็มสั้น จากนั้นเราก็จะ ไปตัดให้มันสั้นลงกว่าเข็มยาวเรา โดยเราไปที่ชุด แก้ไข แล้วก็ เราจะมาตัดในส่วนข้างบนนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาในการ ตั้งค่าใหม่ นะครับ เลือกตัวนี้ครับ เครื่องมือเคลื่อนแก้ไขนะครับ ก็ทำการลากแบบนี้เลยปั๊บ ลากคุมแบบนี้ กด delete ตัดออกไปเลย เสร็จแล้วก็ตกลง เราก็จะได้เข็มนาฬิกาเข็มสั้นมานะครับ ตอนนี้ ก็จะ ซ้อนกันอยู่ ตอนนี้ก็จะซ้อนกันอยู่ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำหมุดตรงกลาง ก็คลิกที่ดาวดวงแรกวาดภาพใหม่ เลือกวงกลม แล้วก็เอามาวาดนะครับ วาดพอประมาณ เลือกสีที่เราต้องการ เลือกแบบ ที่เรา อยากจะเท เทสีลงไป จากนั้นก็กดตกลง นี่ จะได้มาแล้ว ทีนี้เราก็จะมาใส่คำสั่งให้กับหมุดของเรานะครับ เพื่อที่จะให้มันกระพริบ ไม่ให้นาฬิกาเราน่าเบื่อจนเกินไป เราก็ไปที่ รูปร่าง เปลี่ยนเอฟเฟกต์ของสีทีละยี่สิบห้านะครับ ลากเข้ามาวางไว้ ไปที่ กลุ่มคำสั่งควบคุม เมื่อธงเขียวถูกคลิกนะครับ วนซ้ำตลอด เอามาต่อ ครับ รอหนึ่งวินาทีเพื่อที่จะไม่ให้มันเร็วเกินไป ปั๊บแล้วก็ เปลี่ยนเอฟเฟกต์สีทีละยี่สิบห้าใส่ ต่อไปเลือกที่เข็มยาว เราก็จะ มาใส่ให้เข็มยาวเราเคลื่อนที่นะครับ โดยใช้กลุ่มคำสั่งควบคุมนะครับ เมื่อธงเขียวถูกคลิก วนซ้ำตลอด รอหนึ่งวินาทีนะครับ ครั้งนี้เข็มยาวเนี่ยเราจะใช้เป็นเข็มวินาทีนะครับเข็มสั้นเป็นเข็มนาที เพื่อที่จะได้เห็นความแตกต่างได้เร็วขึ้นนะครับเราจะไม่มีเข็มชั่วโมงนะครับ จากนั้นก็ไปที่การเคลื่อนที่ เลี้ยวสิบห้าองศานะครับมาวางไว้ ชี้ไปที่ทิศทางเก้าสิบปั๊บเอาไปต่อกับธงเขียว เปลี่ยนสิบห้าองศาเป็น ห้าจุดเก้าห้า นะครับ วนซ้ำตลอดเอาไปต่อรอหนึ่งวิ ใส่เข้าไป เลี้ยว ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เราก็จะมาทำส่วนของสีที่อยู่ตรงกลางเข็มเราให้มัน เปลี่ยนสีด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มัน รอกันนานจนเกินไปนะครับเราก็จะ ใส่คำสั่ง อีกหนึ่งกลุ่มคำสั่งนะครับเมื่อธงเขียวถูกคลิก รอหนึ่งวินาที วนซ้ำตลอด ใส่เข้าไป แล้วก็ไปเอาที่รูปร่างนะครับเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของสี ปั๊บ ไปที่เข็มสั้น นะครับ ก็ใส่เหมือนเดิม ตอนนี้เราก็เอาลากมาวางไว้ก่อน เลี้ยวสิบห้าองศานะครับเปลี่ยนเป็น ห้าจุดเก้าห้า ชี้ไปที่ทิศทางเก้าสิบ ครับ กลุ่มคำสั่งควบคุม เมื่อธงเขียวถูกคลิกนะครับเอาเข้ามาสองตัว รอหนึ่งวินาทีก็เอาเข้ามาสองตัว วนซ้ำตลอดนะครับ เอาเข้ามาสองตัวเช่นเดียวกันเอาไปต่อกับ ชี้ไปที่ทิศทางเก้าสิบนะครับแล้วก็ เลื่อนขึ้นไปต่อแบบนี้ สองตัวนี้ก็ใส่เข้าไปข้างใน นี่เลยเปลี่ยนจากหนึ่งวิเป็น หกสิบ วินาทีนะครับ ไปดูอีกครั้งหนึ่ง คลิกปั๊บ นี่นะครับ ได้แล้ว ครับ เราก็จะมาดูว่า เมื่อครบหกสิบ วินาทีแล้วเข็มนาทีเราจะเคลื่อนหรือเปล่า นะครับ ปั๊บอ่าเข็มสั้นเราขยับแล้วนะครับ แต่เข็มยาวมันไม่ตรงสักเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เมื่อเข็มสั้นเราขยับนั่นแสดงว่าคำสั่งเราใส่เรียบร้อยแล้วสมบูรณ์ เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น ก็ติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ